ทุกคนคะวันนี้เราได้ซุกินี่มาสดๆเลยค่ะ ก็เลยจะมาทำแกงอ่อมใส่ไก่นะคะ แต่ไม่ใช่ไก่บ้านค่ะ ก็ไก่ frozen นั่นแหละ ไก่แช่แข็ง <laughs> ทำแบบง่ายๆค่ะ น้ำพริกก็ไม่ตำ ก็มีพริกสำเร็จกระเทียมก็เนี่ยเอาทุบๆๆเอา หอมก็สับๆเอาครกก็มีค่ะ แต่ไม่เอามาใช้ต้มไก่รวนเรียกว่ารวนนะนะ ไก่ไปสักพักหนึ่งเราไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำพริกเอาหัวหอมเอากระเทียมใส่ลงไปต้มไปพร้อมกันเลยค่ะนี่ค่ะ ก็มาสับมาสับสุกินี่กันค่ะ เราใช้สับๆเอานะ สับง้างสับง้างโดยต้องไม่ต้องหั่น แล้วทั้งดอกมันด้วยแล้วก็แกะเอาเกสรทิ้ง แล้วก็เอามาแกงด้วยกันค่ะ เอ่อเครื่องปรุงเราก็ใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียวเลย เพราะว่าเราไม่ได้กินผงชูรสเนาะเอ่อเพื่อนๆชอบก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยผงชูรสผงนัวผงอะไรก็ใส่ไปเลยค่ะ ไม่เป็นไรของเราเรากินแค่นี้ เพราะว่าเรามีซุปก้อนที่เราทำเอาไว้แล้ว เราเอาใส่ไปในน้ำซุปตั้งแต่แรกๆแล้วค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้ว แกงอ่อมไก่ใส่ซุกินี่ค่ะ แล้วก็กินกับข้าวกล้องด้วย อร่อยเหมือนกันค่ะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ